ก็เหรียญนี้ดูยังไงอ่ะปู่สุขปากของมะขามเท่าก็ดูอย่างนั้นนะแบงค์
โอ้โห
ถ้าแท้เนี่ยเหรียญนี้ดูยังไงปู่สุขก็หามเท่าปากของมะขามเท่าก็ดูอย่างนั้นนะ ชุดนี้คุณต้องปิด ให้ทันนะ คุณต้องปิดให้ยิ่งกว่า เที่ยงวันทันเหตุการณ์เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวไปปิดกล่องโอเค พระเหมา เอา 45,000
ปิดแล้วตามด้วย 45,000 ครับชุดนี้โอ้โหมีปู่ภูวัดอินด้วย
ใส่ไข่ปลาเร็วก็จะว่าเราโลภ นะค่อยๆใส่ไปตามเวลาใจยังชนะพยายามมาชนะความโลภในใจอยู่
ปิดแล้วตามด้วย 45,000 บาทนะครับชุดนี้
ไข่ปลาขึ้นยัง
ขึ้นแล้วโอ้โห
อ่ะปลา โอ้โห ไม่มีพระอะไรที่เป็นไม่ยอดนิยม กิ่งวัดปราสาท กีบบัวพ่อป้อง ผมอยากโชว์ปู่ภูองค์นี้ นี่ ผมอยากโชว์ปู่ภูองค์นี้ เป็นองค์แรกที่มีจานอันนี้ เนี่ยฮะ เป็นปู่ภูที่เข้าใจง่ายเอกลักษณ์ของท่านเลย
จีเจรูปนี้ โอ้โห
เนี่ย
ปู่ภูวัดอิน เจ้าของตำรับไม้ครูโบราณ โอ้โหศิษย์เอกสมเด็จโตเลยครับ
โหเนื้อนี่ เนื้อก็จะใกล้ๆกับ สมเด็จโตฝากกูวัดเกตอ่ะ
จานเต็ม
แล้วคุณคิดว่าผมจะไม่ตื่นเต้นได้ยังไงอ่ะ อันนี้ก็เป็นมรดกของผม นี่ หุยมีจานด้วยนะ อ่ะวันนี้3รายการสุดท้าย
กิ่งที่ไหนครับอาจารย์
วัดปราสาทบุญญาวาสไง
กิ่งวัดปราสาท06
ที่พระคณาจารย์108รูปอ่ะจานแผ่นโลหะแล้วก็หลอมอ่ะ นี่จานแผ่นโลหะแล้วก็หลอม นี่ฮะ กีบบัวพ่อป้อง วัดหลุมดิน วันนี้หลังจานลายมือ พ่อป้องเลย แหม่ พอเราเห็นลายมือพ่อป้องบ่อยๆเนี่ย แบงค์เราก็เริ่มจะเข้าใจนะเห็นไหม ตัวเทาะ นะโมพุทธายะ
จานที่เจรูปนี้หัวใจสังฆะหะ
ใช่จีเจลูนี้ด้านบนจานนะโมพุทธายะ
กิ่งวัดปราสาทพิธีใหญ่ โอ้โห พ่อป้อง
มีพ่อป้องด้วย
กีบบัวอันดับหนึ่งครับพ่อป้อง
ผมได้มาองค์หนึ่ง ผมจะบอกให้นะ จริงๆแล้วอะ พระเนื้อแบบเนี้ย สร้างยากนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเข้าประหลอด ผมจะบอกให้ ประหลอดเนี่ยในอุณหภูมิปกติเขาจะเป็นของเหลว คนที่เรียนวิชาประหลอดอ่ะจะสำเร็จได้เนี่ยยากมาก รู้ไหมว่าใครสำเร็จวิชาประหลอดแบงค์ พระมหาสิทธาผู้อ่องไง ประหลอดสะกดประหลอดได้เข้าน้ำว่าน นี่เล่นแร่แปรธาตุเป็นเมฆสิทธิ์เป็นเมฆพัด เนี่ย คนที่เล่นประหลอดสะกดประหลอดได้อันนี้คือเป็นวิชาควบคุมธาตุชั้นสูง สังเกตนะครับพระเนื้อประหลอดในประเทศเนี้ยทำได้ไม่กี่องค์ ปู่บุญทำได้
ใช่
พ่อเดิมทำได้ ปู่บุญทำได้พ่อเดิมทำได้ แล้ววิธีการใช้พระประหลอดนะ ถ้าใครได้องค์นี้ไปใช้ตามที่ผมบอก หลวงพ่อเป็นคนบอกผมเอง ใช้ประหลอดต้องเรียกเองขานเองประหลอดเอ้ยเอ้ย นะ ขอให้คุยเล่นก็ได้นะได้ ให้เรียกเองขานเอง ถ้าคุณไปคุยกับคนที่เรียนวิชาประหลอดอ่ะคุณจะรู้เลยว่า หาคนที่สำเร็จวิชาประหลอดบางทีเรียน40 ปี 50 ปียังไม่สำเร็จ
2 นาทีครับอาจารย์ปูบุญ เหมือนชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาเลยครับ
ก็ต้องบอกว่าปู่บุญกับเจ้ามา ปู่บุญเป็นศิษย์ท่านเจ้ามานะปู่บุญเป็นศิษย์ท่านเจ้ามา นี่ แล้วก็ เห็นไหม อีกองค์หนึ่งที่สำเร็จแบงค์ลืมบอกเพราะขันนกกระจาบ
อ๋อ
เพราะขันนกกระจาบ ในอุณหภูมิปกติประหลอดต้องเป็นของเหลว นี่อันนี้สะกดให้เป็นธาตุกายสิทธิ์แล้วก็เป็นของแข็งได้
ประหลอดตามตำราบอกว่าสำเร็จยากครับพระบางรูปเหรียญ10ยังไม่สำเร็จเลย
30-40 ปียังไม่สำเร็จเลยครับ
ใช่ ใส่อ่างทองที่เรียกประหลอดเล่นประหลอดได้ก็มีหลวงพ่อพักวัดโบสถ์หลวงพ่อเต่าน้ำพุซึ่งสำเร็จวิชาประหลอด
นี่ อ้าวโอเค เนี่ย อันนี้เป็นพระชัย นะเป็นพระชัย ถ้าเจ้ามาวัดสามปื้มอ่ะ สำเร็จประหลอดก็ทำได้แต่เราไม่ค่อยเห็นไง อันนี้เป็นปู่บุญวัดกลางบางแก้วเพราะปู่บุญเนี่ยสำเร็จวิชาประหลอดแน่ เนี่ย นี่ใครที่ได้องค์นี้ไป
ขัวเท่าคุมโปรง วัดท่าผาอีกหนึ่งท่านครับพี่วร
แต่วัตถุมงคลที่เป็นประหลอดอ่ะมักไม่ค่อยเห็นในวงการ นะคอมเมนต์นี้มีคนรู้แต่ไม่มีคนเห็นคุณค่า เก็บไว้ก่อน เหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกของประเทศไทย แล้วเป็นเหรียญที่สวย นี่ เหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกของประเทศไทยปิดด้วยรายการสุดท้ายวันนี้สุดท้ายก็เสียของ ราชบุรีอีกจนได้
อันดับหนึ่งแล้วครับประสงค์เหรียญแรกประเทศไทยเนื้อดีบุกสวยมากๆครับพี่ยุบวร
นี่ เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีอะไรเก่ากว่าเหรียญนี้
เจอแต่ลื่นๆหน้าตาไม่ติดแบบนี้
จะหาเหรียญพ่อจิตวัดสัตนาปริวัติ 2458 เหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกของประเทศไทย สภาพแบบในมือผมเนี่ย แทบจะเป็นความฝันไปแล้วครับ เหรียญปูเข็ม อันนี้เหรียญหล่อปูเข็ม
ปิด30,000พี่ไมตรี
เนี่ย30,000พี่ต้องไปซื้อเหรียญพ่อแทนพ่องา พ่อแทนพ่องาเงี้ยได้
เนื้อนี้ส่วนใหญ่ผิวจะระเบิดไม่สวยเหมือนเหรียญนี้
ถู กครับเนื้อนี้ส่วนใหญ่อะจะไม่เหลือความสวยแล้ว อันนี้คือพายประหลอดยังอยู่ครบ
ชุดราชบุรีเลยครับชุดนี้
ตัวจริงอ่ะจะสวยกว่าในรูป ในกล้องในวันนี้ เหรียญหลวงพ่อจิตวัดสัตนาถปริวัติคุณดูนะผิวประหลอดขาวๆยังอยู่แบบนี้แทบเป็นตำนานไปแล้วครับ แทบเป็นตำนานไปแล้ว นี่เหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกของประเทศไทยไม่มีเก่ากว่านี้ อ้าวเขียนราคาใส่มือเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรก และสวยแบบนี้คิดว่ามีไหม
เหรียญราชบุรีปิดท้ายก็สนุกเลยสิครับพี่สอนรามน้ำปั้น
แล้วคิดว่าเหรียญพ่อจิตที่ ผิวประหลอดเดิมๆยังอยู่แบบเนี้ย
โอ้โห
2568นี่เหมือนความฝันไปแล้ว
เจอแต่ศึกๆครับเหรียญรุ่นนี้ หูตาปากจมูกติดชัดครับเหรียญนี้ มาที่ 30,000 บาทครับเปิดแรกครับ
ไม่รู้ว่าจะมีเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกของประเทศไทยในบ้านหรือยัง ไม่มีอะไรเก่ากว่านี้ครับไม่ต้องบอกว่ามีเก่ากว่านี้เพราะนี่เหรียญแรกของประเทศ ก็น่าจะอันนี้ครบ110ปีบริบูรณ์นะ ครบ110ปีบริบูรณ์ครับ พระสร้างในปี2405 2458อันนี้2568นะต้องบอกว่าอย่าบอกว่าเป็นนักสะสมที่สุดยอดถ้าไม่มีเหรียญแรก ถามว่าผมมีไหม ผมมีครับ ผมไม่เคยที่จะไม่มีนะแต่เหลือเนื้อเงินที่ไม่สวยเหลือเหรียญไม่สวยแล้ว เหรียญนี้ ถ้าไม่ใช้เหรียญนี้ ทำให้ไลฟ์วันนี้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบไม่ได้ นะขนาดเป็นเหรียญนะ เนื้อดีบุกยังดูเส้นผมมายังดูตาดูจมูกยังดูปาก
มาที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 40,000 บาทมาที่ 43,000 บาทครับราคาสุดท้าย ออกภายประหลอดเพิ่งเคยเห็นเหรียญแรก
โอ้นี่
ต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศครับเพราะเป็นเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรก
ใครที่เก็บเหรียญคณาจารย์ประเทศไทยอ่ะ จะมีเหรียญนี้คืออย่าว่าแต่หา สวยนะหาแท้ได้ก่อน แล้วถ้าแท้และสวยแบบนี้ เตรียมเสียงไว้ได้เลยแบงค์ เนี่ยเตรียมเสียงไว้ได้เลย โอ้โห เท่าไหร่นะ
อยู่ที่ 40,000 มาที่ 43,000 บาทมาที่ 44,000 บาทมาที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
จะเป็นอีกหนึ่งรายการสุดท้ายที่ต้องจดจำผู้ที่ได้ครอบครอง
สวยครับ
เหรียญราชบุรีนะไม่ต้องคิดแล้วว่าจะเจอสวย ถ้าสวยที่ราคาไม่ต้องพูดถึง
อยู่ที่ 46,800 บาทสวัสดีพี่ณัฐวุฒิครับ 46,000 ไม่ทันนะพี่มาที่ 46,800 บาทครับราคาสุดท้าย
พี่นัทบอกอยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้โห มาที่ 46,600 มาที่ 47,800 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 47,800 บาทมาที่ 48,000 บาทที่พี่มีนมาที่ 48,300 ที่พี่ณัฐวุฒิกับราคา
คุยไม่รู้เรื่องแล้ว โหถ้าเหรียญนี้
ท้า มาที่ 49,200 ที่พี่มีมาที่ 49,300 ที่พี่ณัฐวุฒิครับ
เฉือนกัน100 เดียว
ไปแล้ว
โห9293ดูนี่เดี๋ยวนี้วัดกันที่เศษ
ปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับ
โอ้พี่นัทเหรียญนี้
49,300 บาท
ขาดราคากันโหพี่ทิเบตสู้ตลอดอ่ะผมบอกเลย
ท้วน ใช่
โหพี่นัทเหรียญนี้ สวัสดีพี่ณัฐวุฒิด้วย กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการกับนักเลงคุมซอยสีลม ผมอะไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์ผมเห็นพี่ณัฐวุฒิคอมเมนต์ให้กำลังใจผมตลอดขอบคุณครับ พี่วราพลพี่ณัฐวุฒิ พี่หน่องโคราชเนี่ย นะแล้วก็พี่ๆเซียนบ้าทีมงานสั่นความพี่โอกุลด้วยแต่ไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์จริงๆนะฮะก็ถือโอกาสกล่าวขอบคุณหน้าไลฟ์เลยแล้วกัน โอ้นี่ แล้วพอเป็นเหรียญราชบุรีเป็นไง โหนี่แล้วเหรียญนี้ คือจะเห็นสภาพเนี้ยมันต้องฝันแล้วอะ ต้องฝันไหมเพราะเขาเก็บกันไปก่อนหน้านี้จนหมดแล้ว ก็เหรียญนี้ดูยังไงอะปู่สุขปากของมะขามเท่าก็ดูอย่างนั้นนะแบงค์
โอ้โห
ถ้าแท้เนี่ยเหรียญนี้ดูยังไงปู่สุขก็หามเท่าปากของมะขามเท่าก็ดูอย่างนั้นนะ
โอ้โห
พี่นัท
ง่ายจริง
ผมรู้พี่นัทมีหรือยังนะ แต่เนี้ยที่สุดของความหายากจริงๆปู่เข็มเหรียญหล่อ
กูเข็มนะ
ปู่เข็มเนี่ยมีเหรียญหล่อนะ คือแดงกับเหลือง ปู่เข็มเนี่ยมีเหรียญหล่อคือแดงกับเหลือง แล้วที่หายากอ่ะคือแดง ถ้าพูดถึงเหรียญหล่อในเมืองราชบุรีนะ ปู่เข็มมันเจอน้อยสุด
ใช่
ไม่รู้ว่าองค์ดาราในหนังสือกับองค์นี้ไหนสวยกันหนังสือกับพี่พระเครื่องเมืองราชหน่อย นี่พี่นัท
ใหญ่ลง
ไม่รู้ว่าองค์นี้องค์ดาราหนังสือไหนสวยกัน คัมภีร์พระเครื่องเมืองราชหายตัวบ่อยเงอยู่หน้านู่น หนังสือไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเปิดดูแต่อยากเปิดนะหน้าบ้านมี
องค์ดาราพี่
ทางเข้าเลย
องค์ดารา
ไม่รู้ว่าอันนี้องค์ดาราไหนสวยกัน นะฮะ คือจริงๆอ่ะเพราะจิตอ่ะจะขอเพิ่มแต่ไม่ต้องขอเพิ่มถ้าเอาไปคู่ เพราะว่า เอามาคู่กัน ขอดูองค์ดาราในหนังสือก่อน สวยองค์ดารา
โอ้โห เออสวยจริง
นี่เอาจริงสวยองค์ดาราหนังสืออีกฮะ
อันนี้จัดเลยเก่าจัดเลย กูเข็มวัดม่วงใช่ไหมพี่
ใช่
โอ้โห
เนื้อแดงเนี่ยหายาก
เออเว้ยสวยกว่าเหรียญ
สวยองค์ดาราอีก
เออสวยกว่าดาราอีก
เอาพี่นัท
สุดเลยพี่เหรียญนี้สวย
สุดประเทศแล้วเอาแพงไม่ได้ด้วย นะเอาแพงไม่ได้ด้วย นะพี่นัท คู่นี้ผมซื้อมา 90,000 แต่ถ้าขายเหรียญนี้เหรียญเดียวอะที่สวยองค์นารา
โอ้โห
60,000ยังไม่แพงเอางี้พี่นัทสององค์เนี่ยผมเอาพี่นัท 95,000
95,000
เมื่อกี้พี่นัทปิดไปแล้วนะ 50,000 เท่าไหร่
เดี๋ยวนะ5
40,000
49,300
49ก็จะ 50,000 เท่ากับอันเนี้ย 40,000
เอาเท่าไหร่นะพี่คู่เนี่ย
หน่อยคู่นี้เอา 95,000
ปิด 95,000 ครับพี่ณัฐวุฒิ
ผมมีความตั้งใจอยากทำหนังสือ ลุ่มน้ำแม่กลอง โอ้นี่ดูดิ
โห
โอ้
สุดจริง
โหนี่ตัดลงช่องให้ด้วย
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์พี่ณัฐวุฒิ
ครับ สวยสวยสวยกว่าองค์ดาราในหนังสือ
สวยจริง
เพราะต้องบอกว่าจะหาพระมาลงหนังสืออะ ถ้ามัวแต่รอองค์สวยหนังสือไม่เสร็จ
ไม่เสร็จอ่ะ โอ้โห มีอีกไหมครับราชบุรี โอ้โห
โห ผมพูดจริงนะผมกล้าพูดเต็มปากนะจะหาพระราชบุรีสภาพแบบเนี้ยต้องฝัน
ยาก
คือ ถามว่าทำไมผมจึงได้มาผมอะ เท่าไหร่ก็ ปล่อยผ่านไปไม่ได้ ให้ดูไลฟ์สดทั้งประเทศนะ ให้เดินศูนย์พระทั้งประเทศก็ไม่เจอ มันเป็นโชคดีที่ใครที่มีพระราชบุรีอะนึกถึงผม แล้วเมื่อเจอผมอะ จบแน่ แล้วพระราชบุรีทุกองค์ที่ออกจากผมไปนะไม่มีองค์ไหนเลยที่ ผมไม่อยากได้กลับผมจะบอกให้ ถ้าผมบอกพี่นัทคำหนึ่งว่าพี่นัท เนี่ยผมพูดผ่านหน้าจอเลยนะ แบบไม่บังเลย มีคนให้มาตามเหรียญปู่อินเนื้อเงินนะแบงค์รู้ป่ะเท่าไหร่
เท่าไหร่พี่
700,000
ก็เหรียญเดียว <laughs> เหรียญ
พี่นัทรู้ไหมมีคนให้มาตามเหรียญปู่อินวัดโบสถ์รุ่นแรกเนื้อเงินนะ700,000เนี่ยครับคือความสุขของนักสะสมได้พระ ที่เวลาอยู่กับเราแล้วอ่ะ คนอื่นอ่ะมีนักสะสมเหมือนกันมีเหมือนเราไม่ได้ ประกอบกับปู่เข็มนะผมจะเล่าให้ฟัง ในอดีตอ่ะปู่เข็มอ่ะคือซุปเปอร์สตาร์ เพื่อนๆฟังนะ ถามว่าทำไมคือซุปเปอร์สตาร์รู้ไหมครับ ปู่เข็มเนี่ยเป็นพระเถราจารย์ที่ร.5นับถือ
อืม
ร.6นับถือร.7นับถือ
อืม
3รัชกาลเลยนะร.5ร.6ร.7รัชกาลที่5เนี่ย นะพระราชทานนะเรือประจำตำแหน่ง
อืม
พระราชทานผ้าแพรลายดอกพระราชทานรองเท้าด้วย
อืม
นะ ท่านนะเป็นพระครูชัยคีรีศรีสวัสดิ์ ตำแหน่งปกครองรามัญนิกายเดิม
อืม
คือมอญเดิม นะครับ ต้องบอกว่ามีตำราในบันทึกในหนังสือพื้นบ้านของคนมอญนะ ปู่เข็มเป็นคนที่สะกดผีมอญได้ ไม่ให้ไปทำไม่ให้ไปฆ่าคนที่ทำผิดผีมอญ ปู่ไข่วัดเชิงเลนมาเรียนวิชากับปู่เข็ม ตอนที่ปู่เข็มนะถูกนิมนต์เข้าวังบูรพาปี2462 1 ใน 8นะ ปู่เข็มเนี่ยคือซุปเปอร์สตาร์ที่ทุกคนอยากรอรดน้ำมนต์ สมัยก่อนอ่ะเขารออะไรรอน้ำมนต์ ใครที่รดน้ำมนต์ปู่เข็มนะมีสิ่งไม่ดี จะหายไปได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะได้มีมหานิยมมีมหาเสน่ห์ชนิดที่เขาบอกว่าใครติดเวรยังต้องจ้างเข้าเวร
อืม
สลับกันเมื่อรับน้ำมนต์จากปู่เข็ม ปู่ไข่มาเรียนกับปู่เข็มอ่ะเพื่อนๆคิดเอาแล้วกัน นะแล้วปู่เข็มเนี่ยงานศพของท่านเนี่ย เป็นบันทึกในประวัติศาสตร์เลยว่าเผลอๆจะยิ่งใหญ่ที่สุดในงานศพของพระเถราจารย์ในประเทศไทย ลิเกหนึ่งคณะต่อหนึ่งเจ้าภาพอะ ลิเกแสดง36คณะแสดงว่าคืนนั้นนะ36เจ้าภาพ
อืมโอ้โห
เพราะอะไรไหมเพราะเจ้าภาพที่มาเนี่ยไม่ได้นัดหมายแบงค์ สมัยก่อนไม่ได้มีการโทรศัพท์หรือเขียนขึ้นกระดานว่าคืนนี้ใครเป็นเจ้าภาพ
อืม
คือใครอยากเป็นเจ้าภาพก็มา
ส่งคุณค่าทุกองค์เลยครับพี่ณัฐวุฒิผมเล่นเหรียญมาเจอรอดชัดๆไม่เกิน3เหรียญพี่แบงค์โพธาราม
แล้วต้องบอกว่า ในพิพิธภัณฑ์สถานราชบุรีนะ บันทึกเรื่องราวของหลวงปู่เข็ม เขาบอกว่าเรือเนี่ยจอดเนี่ยบนน้ำแม่กลองอ่ะเดินข้ามแม่น้ำแม่กลองได้เหมือนพื้นทุ่งนาเลยเพราะเรือมันจอดติดกัน เขาบอกคนทำครัวเนี่ยเลี้ยงคนในงานอ่ะต้องหุงข้าวแล้วก็เทใส่เรือไว้อ่ะ หุงใส่หม้อไม่พอไงหุงแล้วก็เทใส่เรือเทใส่เรือเทใส่เรือ ให้คนอ่ะพอที่จะตักกิน ใครที่พวกกะเหรี่ยงนะ ชาวกะเหรี่ยงเนี่ยชาวมอญเนี่ย ถ้าเจอปู่เข็มสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือก้มลงกับพื้นแล้วยกเท้าปู่เข็มเนี่ยเทินขึ้นบนหัว เป็นพระที่นะชาวกะเหรี่ยงชาวมอญให้การนับถือมาก นี่ฮะเขาเล่าว่างานศพปู่เข็มแม่น้ำแม่กลองแน่นจนเดินข้ามแม่น้ำได้ นี่คือเหรียญที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับ
สุดจริง
วันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่าน กราบขอบพระคุณดาวทุกดวงที่มอบให้